สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถตู้สุดหรูที่ครองใจใครหลายคนในประเทศไทย นั่นก็คือ Hyundai H หนึ่ง รถตู้ระดับพรีเมียมที่ผสมผสานความหรูหรา ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว เหมาะทั้งสำหรับครอบครัวใหญ่และผู้ที่ต้องการรถสำหรับงานธุรกิจระดับมืออาชีพ Hyundai H หนึ่ง ได้รับการออกแบบมาเพื่อสะท้อนภาพลักษณ์ของความหรูหราและทันสมัย ภายนอกของตัวรถดูสง่างามมีเส้นสายที่เรียบหรูและเป็นเอกลักษณ์ กระจังหน้าโครเมียมขนาดใหญ่ผสานกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลดให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกมุมมอง ตัวถังมีความยาวและโค้งมนที่ช่วยลดแรงต้านลม เพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่อีกทั้งยังมีไฟท้ายดีไซน์ใหม่ที่ดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ภายในห้องโดยสารของ Hyundai H หนึ่ง ถือเป็นจุดเด่นที่หลายคนหลงรักทันทีเมื่อได้สัมผัส ห้องโดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้ถึง สิบเอ็ด ที่นั่งเบาะนั่งหุ้มหนังคุณภาพดีนั่งสบายแม้เดินทางไกลพร้อมการจัดวางพื้นที่อย่างชาญฉลาดที่ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกผ่อนคลาย พื้นที่วางขาและศีรษะกว้างขวาง เพิ่มความสะดวกสบายในทุกการเดินทาง ในส่วนของเทคโนโลยี Hyundai H หนึ่ง มาพร้อมระบบความบันเทิงที่ทันสมัย หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่าน Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมลำโพงรอบทิศทางให้เสียงคมชัดเต็มอารมณ์อีกทั้งยังมีระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกส่วนสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าและตอนหลัง เพื่อให้ทุกคนได้อุณหภูมิที่เหมาะสมตามต้องการ นอกจากนี้ Hyundai H หนึ่ง ยังให้ความสำคัญกับความปลอดภัยสูงสุด ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส ซี ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัว ที ซี เอส ระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี และถุงลมนิรภัยคู่หน้ารวมถึงกล้องมองหลังและเซ็นเซอร์ถอยจอดที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการขับขี่ ด้านสมรรถนะ Hyundai H หนึ่ง ใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบแปรผันให้กำลังสูงสุดถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล ให้การขับขี่ที่มั่นคงแม้บนทางไกล การเร่งแซงทำได้ดีขับขึ้นเขาหรือบรรทุกผู้โดยสารเต็มคันก็ยังคงแรงและนิ่ง การเก็บเสียงในห้องโดยสารทำได้ยอดเยี่ยม ทำให้การเดินทางเงียบและสบายตลอดเส้นทาง อีกหนึ่งจุดที่โดดเด่นคือความประหยัดน้ำมัน Hyundai H หนึ่ง ออกแบบระบบเครื่องยนต์และเกียร์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับรถขนาดใหญ่ ผู้ใช้หลายคนต่างยกย่องว่าเป็นรถตู้ที่ขับง่าย ประหยัดและดูแลรักษาไม่ยุ่งยาก ความสามารถในการใช้งานจริงก็ถือว่าเหนือชั้น Hyundai H หนึ่ง ถูกออกแบบให้เหมาะทั้งกับการใช้ในชีวิตประจำวันและธุรกิจ ไม่ว่าจะเป็นการรับส่งผู้โดยสาร ลูกค้าหรือใช้ในโรงแรมและสนามบินด้วยประตูเลื่อนข้างที่เปิดกว้างและพื้นรถที่ต่ำ ทำให้ขึ้นลงสะดวกเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย Hyundai H หนึ่ง ยังให้ความรู้สึกพรีเมียมในทุกสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นวัสดุภายในที่เลือกใช้คุณภาพสูง การจัดแสงภายในที่นุ่มนวลระบบเก็บของที่ออกแบบมาให้ใช้งานได้จริง และดีไซน์ที่สร้างความประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น เหมาะกับผู้ที่ต้องการรถที่มีเอกลักษณ์ ดูหรูแต่ไม่โอ้อวด เมื่อพูดถึงภาพรวมแล้ว Hyundai H หนึ่ง ถือเป็นรถตู้ที่ตอบโจทย์ครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์หรูเทคโนโลยีล้ำสมรรถนะยอดเยี่ยมและความปลอดภัยรอบด้านไม่ว่าจะขับไปเที่ยวกับครอบครัว หรือใช้ในงานธุรกิจก็สามารถสร้างภาพลักษณ์ที่ดูดีและให้ความสะดวกสบายเหนือระดับ สำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ขนาดใหญ่ที่ครบครันทั้งความหรู ความปลอดภัยและความคุ้มค่า Hyundai H หนึ่ง คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม เพราะมันไม่ใช่แค่รถตู้ธรรมดาแต่คือพาหนะที่พร้อมพาคุณไปทุกที่ด้วยความมั่นใจและความหรูหราในทุกเส้นทาง ขอบคุณที่รับชมจนจบหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่และเนื้อหาน่าสนใจในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ